เมื่อแชมป์ชาวเนเธอร์แลนด์ครับ เจอคนไทยตัวเล็กกว่างานนี้เลยกะใส่ไม่ยั้ง แต่ว่าคนนั้นคือช้างเผือกครับ โอ้โห สนุกเลยครับ จังหวะนี้ครับ ช้างเผือกขยับเข้าหาครับหมัดซ้ายครับช้างเผือกตามด้วยแข้งซ้ายครับ คิดไม่ออกบอกซ้ายครับหวดมาครับมาลอนครับ แต่ไม่มีน้ำหนักเจอหมัดซ้ายตรงช้างเผือกครับลงไปครับโอ้โหนั่งเครงอยู่บนพื้น กรรมการยังไงก็กรรมการโดนไปก่อนหนึ่งนับครับ ผมจังหวะนี้หวดมาขวาไม่โดนเจอหมัดซ้ายคืนไปครับ มาลอนมาลอนยังไงดีมาลอนพยายามจะสู้สุดชีวิตเจอหมัดซ้ายลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นอีกแล้วครับ โอ้โห บอกแล้วว่าอย่าเลาๆครับเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับเข้าหาครับ ลุยกันต่อครับ เวลายังไม่หมดครับ ยังไม่หยุดทำให้สิ้นสุดเสียงระฆังครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ จังหวะหวดขวามาครับทางด้านของมาลอนครับอ่ามาลอนมีเติมครับมาลอนโอ้เจอหมัดซ้ายตรงครับ ลงไปนั่งเครงยังไงครับลุกขึ้นไวลุกไวแต่แต่โปปัดโปเปกรรมการยุติการชกไปเลยครับแหมมีทำท่าทางไม่พอใจครับมาลอนครับ